ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราTV โดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะคะ คุณขอมาอาจารย์ก็เลยจัดให้เลยนะคะ และอาจารย์ก็ฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ ดาวใดเด่นปี 2566 นะคะ ด้วยรักและผูกพัน ไลน์สั่งซื้อได้เลยนะคะ 0618192756 นะคะ ปีนี้จะดูง่ายนะคะ มีรหัสลับด้วยนะคะ มีตำแหน่งดาว ความโดดเด่นของดาว มี 24 แผ่น 24 งวดนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ปี 2566 ขอให้ FC ทุกท่านผ่านพ้นผองภัยอันตรายใดๆ อย่าได้แผ่วพาน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขสมปองดังปรารถนาทุกอย่างนานาได้มาดังใจ ชีวิตสดใสเปลี่ยนร้ายกลายดี มีแต่ความสุขเอ้ยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความสุขสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนากันทุกๆท่านนะคะ แต่ในดาวใดเด่นเนี่ยเราก็มักจะพูดกันแต่เรื่องเงินทอง เรื่องความมั่งคั่งร่ำรวย ขอพระพรหมเทวาประสิทธิ์ประสาทความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่ลูกๆทุกๆท่านเถิด สาธุเจ้าค่ะ ค่ะในวันที่ 30 ธันวาคม 2565 เราก็ระวัง 03 07 นะ แล้วก็ 02 ไว้ด้วยนะคะ เพราะดาวพระมฤตยูเนี่ยโดดเด่นและงดงาม แล้วก็ดาวพระจันทร์เนี่ยได้ตำแหน่งเทวีโชค และดาวพระอังคารก็กุมลัคนาตรีโกณหน้ากับดาวพระจันทร์ ดาวกลุ่มนี้มองดีๆนะคะ อาจารย์เป็นห่วงเป็นห่วงกลัวจับผิด อาจารย์เองก็อยากจะให้จับให้ถูกกันนะคะ ก็จะมีทั้ง 32 35 30 หรืออาจจะมี 02 แล้วก็ 03 นะคะ แล้วก็ 70 78 79 73 คือการที่ดาวอยู่เรือนละองค์เนี่ยคือ 3 7 แล้วก็ 9 เนี่ย อันนี้ก็น่าจับ เพราะว่า 3 คือดาวพระอังคารเนี่ยตรีโกณหน้ากับดาวพระเสาร์ และดาวพระเสาร์ก็โยกหน้ากับดาวพระเกตุ 97 73 15 45 65 แล้วก็ 46 มาหรือยัง 16 มาหรือยัง ส่วนใหญ่จะมากันแล้ว ก็เหลือที่เราเนี่ยรอคอยคือ 45 65 อยู่ แต่ดาวชุดที่แบบเด่นๆแรงๆเนี่ยก็จะมี 25 32 35 จริงๆอาจารย์ก็พูดความโดดเด่นไปเยอะแล้ว แต่ครั้งนี้อาจารย์อยากจะมาบอกว่าลงเรียงเลขกันดูสิ 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 แล้วก็ 90 ในเมื่อเราเรียงเสร็จเนี่ยนะ เราก็อย่าหยิบออกมาหมด อันไหนที่ออกแล้วคัดออก อันไหนที่ไม่เด่นก็คัดออกนะ แต่เราลงเรียงดูนะคะ 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0 เพราะมีหลายคู่ที่รออยู่นะ อย่าง 78 อย่างเงี้ย ดาวชุดตรีเทพเนี่ยรออยู่นะคะหรือว่า 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 เนี่ย 90 20 30 70 อย่างเงี้ย น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นอันอื่นมาเนี่ยมันก็เกินความสามารถของเรานะ เราก็พยายามที่จะแบบให้มันใกล้เคียงให้มากที่สุดนะ เท่าที่จะเป็นไปได้นะ คือเราดูแล้วเราก็จับกลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ยจับให้ดีนะคะ กลุ่มเนี้ยจับให้ดีนะคะ เพราะว่ามันมีมาแล้ว ในเมื่อมีมาแล้วนี่จะเหลืออะไร เหลือ 30 32 25 53 เนี่ยยังไม่มา แล้วก็ 85 อีกนะคะ ที่มีแค่ 2 กลุ่มเองนะคะ ชุดเนี้ย 97 แต่ 7 เนี่ยอาจจะจตุโกณกับ 80 หรือว่าโยกกับ 25 หรือตรีโกณกับเลข 3 ดาวพระอังคารก็ได้ 7 จะกระจายคู่กับได้ทุกดาวเลยนะ อันนี้ต้องระมัดระวังเอาเองนะคะ กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้นะ ลองแบ่งดูนะคะ จะได้กระทัดรัดขึ้น แบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มบนกับกลุ่มข้างนี่นะคะ แล้วก็อันที่2ลองจัด0นำ 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 นะ 0990 นี่แหละนะ และอันไหนมาแล้วตัดออกตัดออกตัดออกเลยค่ะ และก็ข้อที่3ก็คือเรียงเลขดู 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0 อีกแล้วนะคะ แล้วก็ดาวชุดตรีเทพเนี่ยออกยังไม่หมดนะ 5 7 8 เนี่ยเราก็สลับเอานะคะ ก็ค่อยๆดูนะ ค่ะ ก็สรุปยากเหมือนกันนะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3 เห็นไหมดาวพระเสาร์เด่น ดาวพระอังคารเด่น ดาวพระเกตเด่น อาจารย์เนี่ยระแวง 30 37 78 25 นี่เอาแค่นี้นะคะ อาจารย์ระแวงอยู่แค่นี้นะคะ ก็ค่อยๆจับดูนะ อาจารย์ก็ห่วงนั่นแหละว่าขอกันมาวันที่ 30 ธันวาสรุปกันไม่ได้สักทีนะ อาจารย์ก็สรุปให้นะ เอาดาวแบบแรงๆเลยนะคะ 30 70 37 78 แล้วก็ 25 นะคะ ถ้าใครอยากจะเพี้ยน 23 20 เนี่ยก็เพิ่มเข้าไปนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีกันนะคะ และก็ถูกรางวัลกัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ